สวัสดีครับ อาจารย์ที่เคารพและเพื่อนนักศึกษาทุกท่าน ก่อนอื่นพวกเราขอเริ่มต้นด้วยการอธิบายถึงแรงบันดาลใจเบื้องหลังโครงการนี้ ในฐานะนักศึกษาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ เรามุ่งเน้นไปที่การพัฒนาทักษะทางเทคนิค ในด้านการเขียนโปรแกรม และทักษะอื่น ๆ แต่ถึงกระนั้น หลายครั้งเรากลับพบปัญหาในการถ่ายทอดทักษะเหล่านี้ ให้ออกมาอย่างชัดเจนในเรซูเม่ของเราเอง ซึ่งอุปสรรคนี้ทำให้ยากต่อการจับคู่คุณสมบัติของเรา กับคำบรรยายงานที่บริษัทต้องการ ส่งผลให้บางครั้งเราอาจพลาดโอกาสที่มีค่าไป เรซูเม่แบบดั้งเดิมที่ใช้อยู่ในปัจจุบันก็มีข้อจำกัดหลายประการ มักใช้เวลานานในการจัดทำและไม่สามารถปรับให้เหมาะกับตำแหน่งงานเฉพาะได้ สิ่งนี้จึงกลายเป็นอุปสรรคเพิ่มเติมสำหรับนักศึกษาและบัณฑิตใหม่ ที่กำลังมุ่งเข้าสู่โลกแห่งการทำงาน จากการตระหนักถึงปัญหาเหล่านี้ โครงการของพวกเราที่มีชื่อว่า Profile Builder เอ ไอ จึงถูกพัฒนาขึ้นเพื่อเป็นทางออก ระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างเรซูเม่ที่มีโครงสร้างชัดเจน เป็นมืออาชีพ และมีรูปแบบที่เหมาะสมยิ่งขึ้น ที่สำคัญ ระบบยังสามารถเน้นย้ำทักษะของผู้ใช้งาน ให้สอดคล้องกับความต้องการของตำแหน่งงานแต่ละประเภทได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งจะช่วยให้นักศึกษาและบัณฑิต สามารถนำเสนอตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเพิ่มโอกาสในการก้าวไปสู่เส้นทางอาชีพที่ดีกว่า ต่อไปพวกเราขอแนะนำเครื่องมือส่วนเสริมที่เราใช้พัฒนา Profile Builder เอ ไอ ซึ่งมีอยู่ สอง ส่วนสำคัญคือ Gemini และ MongoDB Gemini เป็นโมเดลภาษาขนาดใหญ่ที่พัฒนาโดย Google ซึ่งช่วยให้แอปพลิเคชันของเราสามารถวิเคราะห์คำบรรยายงาน และสร้างเนื้อหาในเรซูเม่ที่สอดคล้องกับทักษะของผู้ใช้ได้อย่างมืออาชีพ MongoDB เป็นฐานข้อมูลแบบ NoSQL ที่มีความยืดหยุ่นสูง ทำให้สามารถเก็บข้อมูลของผู้ใช้ที่มีโครงสร้างแตกต่างกันได้อย่างง่ายดาย พร้อมทั้งรองรับการทำงานที่รวดเร็วและขยายระบบได้ดี เมื่อใช้ Gemini ร่วมกันกับ MongoDB จึงมอบทั้งความถูกต้องและความเสถียรทำให้โปรเจกต์ของกลุ่มเรามีรากฐานทางเทคนิคที่แข็งแรงและน่าเชื่อถือ ในการพัฒนาโครงการนี้เราได้ใช้ JavaScript เอ พี ไอ บางส่วนเพื่อรองรับฟังก์ชันการพิมพ์เรซูเม่ ซึ่ง เอ พี ไอ เหล่านี้มีความสำคัญ เพราะช่วยให้เราสามารถเชื่อมต่อและจัดการกับหน้าเว็บและเบราว์เซอร์ได้อย่างเป็นระบบ อย่างแรกคือ DOM เอ พี ไอ หรือ Exolement Object Model ซึ่งแทนโครงสร้างของหน้าเว็บ โดยใช้ DOM เอ พี ไอ แอปพลิเคชันของเราสามารถเข้าถึงและดึงข้อมูลเรซูเม่จากหน้า Preview เพื่อนำไปเตรียมสำหรับการพิมพ์ได้ กล่าวง่ายๆก็คือ มันช่วยให้สิ่งที่ผู้ใช้เห็นบนหน้าจอถูกนำไปใช้งานจริงได้ทันที ต่อมาคือ Windows เอ พี ไอ ซึ่งใช้ในการเชื่อมต่อกับตัวหน้าต่างของเบราว์เซอร์โดยตรง สำหรับโครงการนี้ เราใช้เพื่อเปิดหน้าต่างใหม่สำหรับการพรีวิวก่อนพิมพ์ รวมถึงสั่งการพิมพ์หรือปิดหน้าต่างได้อย่างสะดวก ทำให้ขั้นตอนการพิมพ์ราบรื่นและเป็นมิตรกับผู้ใช้มากขึ้น สุดท้ายคือ Event เอ พี ไอ ซึ่งช่วยให้ระบบตอบสนองต่อการกระทำของผู้ใช้หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ตัวอย่างเช่น เมื่อหน้าต่าง Preview โหลดเสร็จ ระบบก็จะสั่งเปิดหน้าต่างพิมพ์ทันที ทำให้ผู้ใช้ไม่ต้องกดขั้นตอนเพิ่มเติมเอง กล่าวโดยสรุป การผสมผสาน D O M A P I Window A P I และ Event A P I ทำให้โปรเจกต์ของเราสามารถดึงข้อมูลเรซูเม่มาแสดง เปิดในรูปแบบที่พร้อมพิมพ์ และให้ผู้ใช้สั่งพิมพ์ได้อย่างง่ายดาย ขอบคุณที่รับฟังการเสนอครั้งนี้ครับ